แม้ขั้นฟัง ผมอยากจะพูดว่า แม้ขั้นฟังพอจะเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวจริงของธรรมะก็ยังไม่ปรากฏ
ค่ะพอจะเข้าใจอะไรก็คือเข้าใจเรื่องราวตามชื่อ
แม้กันนั้นสภาพธรรมะจริงๆก็ยังไม่ปรากฏ
ปรากฏแล้วแต่ไม่รู้ไงคะ
ปรากฏแล้วแต่ไม่รู้ขอบพระคุณท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์คะถ้ามีการระลึกสภาพธรรมะแต่ละอย่าง ในขณะนั้นก็เหมือนกับจะละความไม่รู้ที่ว่าเราไม่เคยรู้ แล้วจะค่อยๆละสักกายทิฏฐิ ยังไงคะท่านอาจารย์
ค่ะไม่เร็วถึงอย่างนั้นนะคะเพียงแต่ว่ารู้ว่าขณะไหนหลงลืมสติขณะไหน สติเกิดนะคะแล้วขณะนั้นที่จะรู้ต่อไปก็คือว่าหนทางนี้ต้องละ ถ้าอยากเมื่อไหร่ มีความคิดเมื่อไหร่นั่นก็คือว่ากั้นทันทีค่ะ ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีปัจจัยที่สติสัมปชัญญะจะเกิดเกิดแล้วเพราะปัจจัย ตรงตามที่ได้เรียนหรือเปล่า ว่าเป็นอนัตตาและสติเป็นสภาพที่ระลึก ต้องเข้าใจความหมายของระลึกด้วยนะคะตามรู้ ขณะนี้มีสภาพธรรมะที่ปรากฏ ไม่ใช่ไปรู้สิ่งที่ยังไม่เกิด ไม่ใช่ไปทำสิ่งอื่นขึ้นมาให้รู้แต่ขณะนี้ค่ะตามคือรู้สิ่งที่กำลังปรากฏไม่ไปไหนเลยแต่รู้ คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สอนให้ไม่รู้ค่ะ
เชิญคุณสุภักษรค่ะ
กราบท่านอาจารย์สุจินต์ค่ะ ปัญญาจะรู้ได้ยังไงคะว่า รูปอันนี้ไม่ใช่ตัวตนนะคะ
คุณสุภักษรค่ะ ธรรมะเนี่ยแม้ขั้นการฟังเนี่ยยากไหมที่จะเข้าใจ
ก็ตรงขนาดนี้ก็ฟังแล้วก็ในขั้นการฟังก็ยังไม่เข้าใจค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างลักษณะของนามธรรมกับรูปธรรมหรือความหมายของสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมกับรูปธรรม เข้าใจธรรมะหรือเปล่าว่าขณะนี้เป็นธรรมะที่ไหนก็เป็นธรรมะแล้วก็บังคับบัญชาสติก็ไม่ได้ปัญญาจะเจริญถึงระดับรู้แจ้งสภาพธรรมะขณะไหนก็บังคับไม่ได้ด้วยแต่ขึ้นอยู่กับเหตุ เหตุที่สำคัญที่สุดที่ทิ้งไม่ได้หรือไม่ได้เลยต้องมั่นคงคือ ปัญญาหรือความเข้าใจถูกความเห็นถูก ถ้าเริ่มมีปัญญาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ปัญญาจึงจะเจริญได้ เพราะฉะนั้นปัญญาต้องมาจากขั้นการฟัง ไม่ใช่ฟังโดยไม่ไตร่ตรอง โดยพูดตามก็ไม่ใช่แต่ฟังจนกว่าจะเป็นความเข้าใจสิ่งที่ได้ฟัง ปัญญาขั้นฟังเนี่ยค่ะ เข้าใจเรื่องธรรมะว่ามีจริงๆขณะนี้เป็นธรรมะนี่ขั้นฟัง แต่จะให้ขั้นฟังเนี่ยไปเป็นขั้นที่พอสติเกิด รู้ว่าเป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรมไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นต้องรู้ความต่างกันของขณะที่สติเกิดกับขณะที่หลงลืมสติไม่ใช่อยากให้สติเกิดไม่ใช่ไปทำสติ ไม่ใช่จงใจเลือกสถานที่ไม่ใช่จงใจเลือกอารมณ์ว่าให้สติรู้สิ่งนี้รู้สิ่งนั้นที่นั่นที่นี่เวลานั้นเวลานี้ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีปัจจัยที่สติสัมปชัญญะจะเกิดเกิดแล้วเพราะปัจจัย ตรงตามที่ได้เรียนหรือเปล่า และสติเป็นสภาพที่ระลึก ต้องเข้าใจความหมายของระลึกด้วยนะคะตามรู้ ขณะนี้มีสภาพธรรมะที่ปรากฏ ไม่ใช่ไปรู้สิ่งที่ยังไม่เกิด และสติเป็นสภาพที่ระลึก ต้องเข้าใจความหมายของระลึกด้วยนะคะตามรู้ ขณะนี้มีสภาพธรรมะที่ปรากฏ ไม่ใช่ไปรู้สิ่งที่ยังไม่เกิด ไม่ใช่ไปทำสิ่งอื่นขึ้นมาให้รู้แต่ขณะนี้ค่ะตามคือรู้สิ่งที่กำลังปรากฏและสติเป็นสภาพที่ระลึก ต้องเข้าใจความหมายของระลึกด้วยนะคะตามรู้ ขณะนี้มีสภาพธรรมะที่ปรากฏ ไม่ใช่ไปรู้สิ่งที่ยังไม่เกิด ไม่ใช่ไปทำสิ่งอื่นขึ้นมาให้รู้แต่ขณะนี้ค่ะตามคือรู้สิ่งที่กำลังปรากฏไม่ไปไหนเลยแต่รู้ลักษณะ ขั้นแรกเนี่ยจะเข้าใจชัดเจนไม่ได้เลยแต่จะรู้ความต่างของขณะที่สติเกิดกับหลงลืมสติ ขั้นนี้เองถ้าไม่รู้จักตัวเองก็คิดว่าจะไปดับกิเลสได้ง่ายๆไม่รู้อะไรเลยก็ดับได้ทำอะไรขึ้นมาก็ไปดับกิเลสแล้วแต่ไม่รู้อะไรเลย คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สอนให้ไม่รู้ค่ะ
เชิญคุณสุภักษรค่ะ
กราบท่านอาจารย์สุจินต์ค่ะ ปัญญาจะรู้ได้ยังไงคะว่า รูปอันนี้ไม่ใช่ตัวตนนะคะ
ค่ะคุณสุภัสสรค่ะ ธรรมะเนี่ยแม้ขั้นการฟังเนี่ยยากไหมที่จะเข้าใจ ค่ะ
ก็ตรงขนาดนี้ก็ฟังแล้วก็ในขั้นการฟังก็ยังไม่เข้าใจค่ะ
ค่ะอย่างลักษณะของนามธรรมกับรูปธรรมหรือความหมายของสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมกับรูปธรรม พูดคล่องเลย แต่ว่ารู้ลักษณะเนี่ยยากไหม ค่ะ
มากค่ะ
ค่ะอย่างความรู้สึกเนี่ยทุกคนมีนะคะ ไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่รู้ไม่ได้แต่เป็นเรา เพราะฉะนั้นการฟังที่จะให้รู้ว่าเป็นธรรมะเนี่ย ก็เพื่อประโยชน์ที่ว่าเมื่อไหร่ที่สติสัมปชัญญะเกิดนะคะเพราะว่าเวลาที่ดีใจเวลาที่เสียใจหรือว่าเวลาที่โทมนัสเป็นทุกข์เนี่ยนะคะไม่มีสติสัมปชัญญะแม้ว่าฟังมาแล้วว่าไม่ใช่เราแต่ก็ไม่รู้ว่าขณะนั้นน่ะเป็นลักษณะของธรรมะ ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นก็เป็นสติต่างขั้น ขั้นฟังขณะนี้เป็นกุศลขณะใดต้องมีสติเจตสิกเกิดร่วมด้วยนะคะขณะที่เข้าใจถูกก็มีปัญญาความเห็นถูกเกิดร่วมด้วยแต่ไม่ใช่การรู้จัก ตัวธรรมะลักษณะจริงๆของธรรมะเพียงแต่เข้าใจเรื่องราวของธรรมะไม่ผิดเข้าใจถูกว่าธรรมะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีปัจจัยพอไม่ใช่คุณสุภัสสรจะ เจริญสตินะคะหรือว่าสติจะเกิดไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องละนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องจะทำจะได้จะเอาผิดอีกแล้ว คือไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าหนทางที่ลึกซึ้งเนี่ยคืออย่างนี้คือต้องเป็นปัญญาที่อบรมเข้าใจไม่ใช่ตัวตนที่จะไปทำเพราะว่าสภาพธรรมะแต่ละอย่างเนี่ยค่ะเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ของสภาพธรรมะนั้นๆแม้ขณะนี้ก็เป็นอย่างนั้นจะพูดถึงผัสสะจะพูดถึงเวทนาจะพูดถึงเจตนาไม่ใช่เราทั้งหมดนะคะเป็นธรรมะที่เราไม่เคยเข้าใจไม่เคยคิด ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามีแต่ทรงแสดงเพื่อให้เห็นว่าไม่ใช่ตัวตนเป็นธรรมะแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่ฟังแล้วนะคะอย่าหวัง ฟังธรรมะยังไงยังไงก็เอาตัวตนไม่ออกจนกว่าจะมีความเข้าใจที่มั่นคงเพราะฉะนั้นจะมีคำว่าเหตุใกล้ของสติปัฏฐานหรือสติสัมปชัญญะเนี่ยนะคะก็คือสัญญาความจำที่มั่นคง เพียงแค่นี้ก็มีคนถามอีกจำอะไรมั่นคงถ้าไม่จำเรื่องธรรมะแล้วจะเป็นปัจจัยให้สติสัมปชัญญะเนี่ยจะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะได้หรือไม่ใช่ไปจำเรื่องอื่นนะคะและก็ไม่ใช่ไปจำชื่อแต่เป็นความเข้าใจจากการฟังเนี่ยที่มั่นคงที่จะละไม่ใช่ที่จะเอา ถ้าจะเอาเมื่อไหร่ก็ไม่ลึกซึ้งเลยธรรมดาของโลภะที่เอาอยู่ตลอดไม่เคยละเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกว่าจะเห็นตัวโลภะกว่าจะละแม้แต่หนทางผิด เพราะเหตุว่าโลภะเนี่ยไม่ยอมปล่อยให้ไปสู่หนทางถูกเพราะต้องการ ยึดถือมีความเป็นเราเพราะฉะนั้นจะเห็นกำลังของความเข้าใจนะคะว่าต้องมีความเข้าใจที่อาจหาญร่าเริง บางคนก็อาจจะคิดว่าตรงนี้สติปัฏฐานเกิดไม่ได้เจริญไม่ได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมไม่ได้ เข้าใจธรรมะหรือเปล่าว่าขณะนี้เป็นธรรมะที่ไหนก็เป็นธรรมะและก็บังคับบัญชาสติก็ไม่ได้ปัญญาจะเจริญถึงระดับรู้แจ้งสภาพธรรมะขณะไหนก็บังคับไม่ได้ด้วยแต่ขึ้นอยู่กับเหตุ เหตุที่สำคัญที่สุดที่ทิ้งไม่ได้หรือไม่ได้เลยต้องมั่นคงคือ ปัญญาหรือความเข้าใจถูกความเห็นถูก ถ้าเริ่มมีปัญญาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ปัญญาจึงจะเจริญได้ แต่ถ้าไม่มีปัญญาเลยเนี่ยจะไปทำยังไงยังไงก็ไม่มีทางที่ปัญญาจะเจริญได้เพราะฉะนั้นปัญญาต้องมาจากขั้นการฟัง ไม่ใช่ฟังโดยไม่ไตร่ตรอง โดยพูดตามก็ไม่ใช่แต่ฟังจนกว่าจะเป็นความเข้าใจสิ่งที่ได้ฟัง ด้วยเหตุนี้นะคะจึงได้กล่าวว่าขณะที่ฟังธรรมะเนี่ยค่ะ พิจารณาเข้าใจสิ่งที่กำลังได้ยินได้ฟัง ไม่ต้องเอาอย่างอื่นมาคิดไม่ต้องเอาอย่างอื่นมาปนไม่ต้องเอาอย่างอื่นว่าไปอ่านตรงนั้นมาแปลว่าอย่างนี้ตรงนี้ไม่ต้องค่ะนั่นจบไปแล้วกำลังฟังเรื่องอะไรถ้าไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังฟังก็ ไม่สามารถที่จะรู้ว่าพูดเรื่องอะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นขณะนี้ฟังเรื่องธรรมะ ตัวเราตั้งแต่ครั้งไหนก็แล้วแต่จะเกิดอีกเมื่อไหร่เคยเกิดแล้วก็แล้วแต่แต่ขณะนี้กำลังฟังให้เข้าใจธรรมะตามที่จะเข้าใจได้นะคะและ ปัญญาขั้นฟังเนี่ยค่ะ เข้าใจเรื่องธรรมะว่ามีจริงๆขณะนี้เป็นธรรมะนี่ขั้นฟัง แต่จะให้ขั้นฟังเนี่ยไปเป็นขั้นที่พอสติเกิด รู้ว่าเป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรมไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นต้องรู้ความต่างกันของขณะที่สติเกิดกับขณะที่หลงลืมสติไม่ใช่อยากให้สติเกิดไม่ใช่ไปทำสติ ไม่ใช่จงใจเลือกสถานที่ไม่ใช่จงใจเลือกอารมณ์ว่าให้สติรู้สิ่งนี้รู้สิ่งนั้นที่นั่นที่นี่เวลานั้นเวลานี้ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีปัจจัยที่สติสัมปชัญญะจะเกิดเกิดแล้วเพราะปัจจัย ตรงตามที่ได้เรียนหรือเปล่า ว่าเป็นอนัตตาและสติเป็นสภาพที่ระลึก ต้องเข้าใจความหมายของระลึกด้วยนะคะตามรู้ ขณะนี้มีสภาพธรรมะที่ปรากฏ ไม่ใช่ไปรู้สิ่งที่ยังไม่เกิด ไม่ใช่ไปทำสิ่งอื่นขึ้นมาให้รู้แต่ขณะนี้ค่ะตามคือรู้สิ่งที่กำลังปรากฏไม่ไปไหนเลยแต่รู้ลักษณะ ขั้นแรกเนี่ยจะเข้าใจชัดเจนไม่ได้เลยแต่จะรู้ความต่างของขณะที่สติเกิดกับหลงลืมสติ ขั้นนี้ก่อน ใช่ไหมคะเพราะถ้าสติสัมปชัญญะไม่เกิดเลยเนี่ยจะไปบอกว่าเข้าใจลักษณะของหลงลืมสติกับสติเกิดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ต่อเมื่อใดสติสัมปชัญญะเกิดเมื่อนั้นก็รู้ด้วยตัวเองนะคะว่าขณะนั้นต่างกับขณะที่หลงลืมสติเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจจุดนี้ และสติปัฏฐานเนี่ยกี่ขณะกับการหลงลืมมาแล้วนานแสนนานจะให้เข้าใจชื่อหรือคะว่าเป็นรูปหรือว่าจะให้เข้าใจลักษณะที่เป็นนามเพราะฉะนั้นไม่มีชื่อ นะคะขณะนี้ก็ไม่มีชื่อถ้าไม่พูดถึงชื่อเนี่ยชื่อขณะนี้ไม่มีเลยแต่มีธรรมะ กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นเวลาที่สติสัมปชัญญะเกิดนะคะรู้ลักษณะหนึ่งในขณะนี้อะไรก็ได้แล้วแต่สตินะคะมีสิ่งที่กำลังปรากฏไม่เคยตามรู้คือผ่านไปเลยเป็นคนเป็นสัตว์เป็นอะไรไปเลย ก็ไม่ได้หมายความว่า ให้เห็นว่าไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไปทำอะไรกับการเกิดดับสืบต่ออย่างรวดเร็วของ นามธรรมและรูปธรรมที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ได้เลยปัญญาไม่ใช่ไปเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ค่อยๆเริ่มเข้าใจลักษณะที่มีจริงๆก่อน จะมากหรือจะน้อยตัวตนอย่าเข้าไปจัดการหรือเกี่ยวข้องอีกนะคะพยายามที่จะบิดเบือนไปนั่นก็คือว่าไม่ใช่หนทางอีกแล้วนี่คือความลึกซึ้งของอริยสัจสี่ซึ่งทรงแสดงไว้ว่าลึกซึ้งทั้งสี่ไม่ฉะนั้นจะลึกซึ้งอะไรง่ายออกไม่ต้องทำอะไรก็เพียงแต่นั่งจ้องจ้องเลือกที่ไหนที่ไหนอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่ก็แสดงเห็นความละเอียดว่าต้องเป็นผู้ที่ละเอียดจริงๆและความละเอียดเนี่ยจะเห็นได้ว่าแม้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะไม่รู้ถึงความละเอียดเลยว่าขณะนั้นนะคะโลภะเริ่มสะสม ที่จะกั้น ที่จะมากที่จะทำให้ไม่สามารถที่จะรู้จักโลภะในขณะนั้นได้เพราะฉะนั้นกำลังของปัญญาเนี่ยต้องมีตามลำดับนะคะขั้นฟัง และก็ไม่ใช่ว่าจะรีบด้วยความเป็นตัวตนแต่เมื่อใดสติสัมปชัญญะเกิดรู้ว่าต่างกับหลงลืมสติเพราะมีลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ สภาพธรรมะเกิดดับเร็วแค่ไหนสติสัมปชัญญะก็เกิดดับเร็วอย่างนั้นค่ะ จะไปอยากให้ตั้งอยู่นานๆถ้าจงใจก็คือเรา ไม่ใช่การละด้วยความรู้ว่าบังคับไม่ได้เลยปัญญาที่อบรมแล้วเนี่ยจะตามรู้ ด้วยสติสัมปชัญญะนะคะที่ตามรู้และปัญญาก็เริ่มจะค่อยๆเข้าใจ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าพอสติระลึกแล้วเราก็สงสัยทำไมเราไม่รู้ว่านี่เป็นนามนี่เป็นรูปนะคะเพราะว่าลักษณะของสภาพธรรมะเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่รู้ได้โดยง่ายไม่ใช่ไปนั่งเรียกชื่อแล้วบอกว่ารู้แล้วแต่ว่าลักษณะขณะนั้นปรากฏแล้ว และสติก็ระลึกแต่เริ่มเพราะฉะนั้นจะยังไม่รู้แล้ว จนกว่าเริ่มค่อยๆระลึกนะคะและก็จะมีการเข้าใจถูกต้องด้วยตัวเองว่าระลึกลักษณะของสภาพธรรมะใดบังคับไม่ได้เลยอย่างที่เมืองกุรุเนี่ยค่ะเขาก็ถามกัน วันนี้นะคะสติปัฏฐานไหน ไม่ได้หมายความว่าให้กล่าวชื่อแต่แต่ละคนเนี่ยก็จะสนทนากันเรื่องสติสัมปชัญญะนะคะว่าเขากำลังเริ่มที่จะเข้าใจลักษณะทางตาหรือว่ายังไม่มีการรู้ลักษณะของสภาพธรรมะทางตาเลยก็เป็นปกติ ก็เหมือนทุกๆคนทุกๆวันที่เป็นชีวิตจริงๆที่ได้ฟังแล้วนะคะยังไม่ได้เริ่มสติสัมปชัญญะไม่เกิดก็ตรงที่จะบอกว่าสติสัมปชัญญะไม่ได้เกิดแต่เมื่อเกิดแล้วใครจะรู้นอกจากคนนั้นเอง ที่จะรู้ความต่างของขณะที่แม้สภาพธรรมะปรากฏ กับจิต ที่รู้สภาพธรรมะนั้นแต่สติก็ไม่ได้ตามรู้ กับขณะที่สภาพธรรมะปรากฏเกิดกับจิตนะคะจิตรู้ลักษณะนั้นแล้วสติตามรู้คือกำลังรู้ลักษณะนั้นต่อ แล้วก็ จนกว่าจะค่อยๆรู้ทีละเล็กทีละน้อยโดยไม่ต้องมีชื่อค่ะและลักษณะนั้นก็ต่างกันไม่ใช่ให้เราไปเรียกชื่อตั้งแต่ต้นนะคะว่านี่เป็นรูปอ๋อและนี่เป็นนามความรู้สึกนี่เป็นนามไม่ใช่แต่ลักษณะของความรู้สึกถ้าชินก็จะรู้ว่านามธรรมทุกประเภทต่างกับรูป นี่คือความรู้ซึ่งไม่ใช่หมายความว่ามีตัวตนไปทำไปจำไปท่องไปคิดแล้วก็ไปพยายามที่จะทำให้เกินกว่านั้นคือเมื่อรู้เพียงแค่นี้แล้วก็นั่งสงสัยว่าทำไมจึงรู้แค่นี้ก็เหตุมีเท่านี้ จะให้รู้มากกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์มีกล่าวถึงเรื่องตามรู้นะคะ ก็พอจะเข้าใจอยู่บ้างค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเข้าใจชัดเจนหรือเปล่านะคะ ก็คือหมายความว่า ตามรู้ ก็แล้วแต่สภาพอารมณ์ใดที่ สติ
ระลึกต่อจาก
ระลึกต่อจากตรงนั้นซึ่งอาจจะเป็น
ค่ะ โดยที่ว่าใกล้กันมากเลยไม่มีความผิดปกติเลย ค่ะเพียงแต่ต่างกับขณะที่หลงลืมสติ
หรือบางทีอาจจะรู้ลักษณะเดียวแล้วก็หลงลืมไปเลย
แน่นอนค่ะเพราะว่าทุกอย่างเกิดดับเร็วมาก
ก็ เพราะว่าโดยทั่วไปก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นหรือพอจะ
ค่ะแต่อย่างน้อยรู้ว่าหลงลืมสติต่างกับขณะที่สติเกิด
อ๋อค่ะถ้าอย่างนี้ก็ชัดเจนขึ้นค่ะ ในเรื่องสักกายทิฏฐิอะค่ะถ้าอาจารย์ก็ยังอยากรู้อยู่อะค่ะ
อยากรู้ชื่ออยากรู้เรื่อง
อยากไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้วไม่ได้อยากรู้ชื่อไม่ได้อยากรู้เรื่องนะคะเพราะว่าอยากจะเข้าใจถึง สภาพเดี๋ยวนี้ค่ะว่ามันเป็นสักกายทิฏฐิยังไงค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะขณะนี้เข้าใจลักษณะของทิฏฐิหรือเปล่า
ทิฏฐิ
หรือรู้จักชื่อ
ก็รู้จักทั้งสองอย่างนะคะ
แน่ใจ
ไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะถ้าหมายถึงทิฏฐิก็คือความเห็น
คุณสุภัสสรจะรู้จักทิฏฐิเมื่อทิฏฐิเกิดหรือเมื่อทิฏฐิไม่เกิด
ค่ะ เมื่อทิฏฐิเกิดค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นทิฏฐิเกิดเมื่อไหร่
ทิฏฐิก็เกิดเดี๋ยวนี้ค่ะ
แน่ใจเลยคะ
เกิด ก็เป็นสภาพไม่รู้อะค่ะ
ไม่รู้คืออวิชชาไม่ใช่ทิฏฐิ
เห็นผิดค่ะ
เห็นผิดในอะไร
เห็นผิดว่ามีเราค่ะ
กำลังพูดต่างหาก
ก็กำลังคิดอยู่อะค่ะว่าไม่มีเรา
ค่ะ คือคิดไงคะแต่ไม่ใช่รู้จักตัวทิฏฐิ เหมือนกับไม่รู้จักตัวเจตนาไม่รู้จักตัวผัสสะไม่รู้จักตัวโลภะ ไม่รู้จักตัวเมตตาหรืออะไรแต่ได้ยินชื่อหมด รู้ความหมายด้วยแต่ตัวจริงๆเนี่ยถ้าขณะนั้นไม่เกิดคุณสุภัสสรจะรู้ไหม
นะคะไม่ทราบ
ค่ะจะรู้ต่อเมื่อเกิด
ก็ ใช่
เมื่อเกิดก็ยังไม่พอต้องเมื่อสติสัมปชัญญะรู้ลักษณะนั้น จึงจะชื่อว่ารู้ลักษณะของทิฏฐิ
อ๋อ
ยังไม่ทันรู้จักทิฏฐิจะไปรู้หมด10 20นั้นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
ค่ะ ก็นั่งวนเวียนสงสัยอยู่กับ10คำ20คำเนี่ยค่ะท่องไปท่องมาเดี๋ยวเอาอันนี้เป็นอันนั้นอันนั้นเป็นอันนี้
แล้ว
แล้วก็สงสัยค่ะ
ถ้าอาจารย์คะก็ยังสงสัยอยู่ต่อค่ะถ้าเราไม่เรียนรู้ในเรื่องปริยัติทั้ง20คำแล้วเราจะไปรู้ทั้งหมดได้ยังไงคะ
ค่ะมีเยอะกว่า20อีกพระไตรปิฎก นับไม่ถ้วน จัดเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยแต่ละธรรมขันธ์กี่คำไม่ใช่แต่ละคำเป็นหนึ่งธรรมขันธ์และเราจะไปรู้ทั่วถึงหรือว่าเราเริ่ม เข้าใจถูกในลักษณะของสภาพธรรมะไม่ใช่ฟังเรื่องราวแล้วก็เป็นเรื่องราวไปทุกชาติพอถึงชาติหน้าก็ลืมภาษาไทยละต้องไปจำภาษาอื่นอีกแต่ว่าสภาพธรรมะก็ปรากฏและอวิชชาก็ไม่รู้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจะกังวลอะไรนะคะกับชื่อแค่20มีอีกตั้งเยอะแยะในพระไตรปิฎกที่ไม่รู้ อยากรู้อันนี้ นะคะ
ตอนนี้ชักไม่ค่อยอยากรู้แล้วค่ะคิดว่าไม่จำเป็นต้องไปรู้ก็คือหมายถึงว่า ค่อยๆเข้าใจ สภาพธรรมะที่เกิดอยู่นี้ว่า เป็นทิฏฐิประเภทไหนซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้เห็นผิดอะไร
ค่ะ
ไม่ได้เห็นผิด
ค่ะเพราะฉะนั้นจะไปรู้ลักษณะของทิฏฐิก็ยังไม่ได้และจะไปรู้20นี่ก็ไม่ได้
เข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์กราบขอบพระคุณค่ะ
อาจารย์คะอย่างที่ท่านอาจารย์อธิบายคำถามของพี่สุภักษร หมายถึงว่าถ้าหากว่าสติไม่เริ่มระลึกถึงลักษณะของทิฏฐิ ก็จะไม่รู้ลักษณะของทิฏฐิ
ค่ะตามรู้หมายความว่าอะไรคะ
ตามรู้ก็คือรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่เพิ่งเกิดไปเนี่ยค่ะแล้วก็
ค่ะต้องมีสภาพธรรมะนั้นปรากฏเพราะเกิดแล้วเพราะฉะนั้นสติจึงรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั้นโดยเลือกไม่ได้เลยแม้แต่ในขณะที่โลภะมูลจิตถ้าจะใช้ชื่อตามตำรานะคะเกิดร่วมกับทิฏฐิความเห็นผิดสติจะเกิดระลึกลักษณะของอะไรก็ได้แล้วแต่แต่ว่าเมื่อขณะนั้นมีทิฏฐิมีความเห็นผิดนะคะและสติระลึกอาการนั้นลักษณะนั้นจึงสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าขณะนั้นเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง เพราะจริงๆแล้วอย่างที่เวลาที่ถามคุณสุภัสสรเนี่ยนะคะว่าแข็งไหมมีอะไรปรากฏแข็งปรากฏหรือเปล่า คุณสุภัสสรก็ตอบตามความเป็นจริงว่ามี ใครๆที่แข็งกำลังปรากฏก็ตอบว่ามีแข็งปรากฏทุกคนตอบเหมือนกันหมดแต่ความรู้ความเข้าใจต่างกันหรือเหมือนกัน ถ้าถามเด็กเด็กก็บอกว่าแข็งถ้าถามผู้ใหญ่เหมือนกันเลยเวลานั้นนะคะกับเด็กก็ตอบว่าแข็งคนที่ไม่ได้ฟังธรรมะเลยก็ตอบอย่างหนึ่งนะคะและคนที่ฟังธรรมะก็เป็นผู้ที่ตรงที่จะรู้ว่าขณะนั้นนะคะรู้แข็งเป็นกายวิญญาณถ้าจะใช้คำนะคะคือสภาพที่รู้แข็งตามปกติหรือว่าขณะนั้นนะคะมีการรู้ลักษณะ ลักษณะต้องหมายความว่าไม่ใช่ตัวตน ถ้าสมมติว่ากระทบสัมผัสสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่แข็งอย่างปากกานี่นะคะความรู้สึกของคนที่กระทบก็ยังตอบได้ว่ากำลังจับ แข็งปากกาหรือว่าแข็งเก้าอี้หรือว่าแข็งอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าผู้ที่สติสัมปชัญญะเกิดเนี่ยก็จะรู้ว่าขณะนั้นนะคะเป็นชั่วขณะซึ่งสติสัมปชัญญะเกิดแล้วเพราะเหตุปัจจัย ในขณะที่กำลังรู้แข็งต่อจากกายวิญญาณที่รู้แข็งเพราะฉะนั้นจึงเป็นปกติ ธรรมะที่จะละ อกุศลหรือความเห็นผิดที่เคยยึดถือว่าเป็น ตัวเราได้เนี่ยนะต้องเป็นปกติ ถ้าผิดปกติคือไม่ใช่ หนทางที่จะทำให้รู้ความจริงของสภาพธรรมะด้วยเหตุนี้การฟังจึงต้องเป็นผู้ละเอียดแล้วก็เป็นผู้ตรง อาจจะไปมีประสบการณ์อะไรต่างๆยังติดอกติดใจเรื่องนั้นเรื่องนี้สิ่งนี้ดับสิ่งนั้นเกิดไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ เพราะเหตุว่าไม่ใช่ปัญญาที่รู้ความจริงซึ่งเป็นลักษณะของสติที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยด้วย เวลาที่สติสัมปชัญญะเกิดและรู้ลักษณะของสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะขณะนั้นก็จะรู้ว่าไม่ได้มีการบังคับไม่ได้มีการคิดไม่ได้มีความเป็นเราแต่มีสภาพที่เป็นปัจจัยทำให้มีสติขณะนั้นแต่ขั้นนั้นไม่สามารถที่จะรู้ความเป็นปัจจัยได้ ด้วยเหตุนี้ปัญญาที่รู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะจึงค่อยๆเจริญขึ้น ทีละเล็กทีละน้อยตามลำดับ
ถ้าอาจารย์คะอย่างถ้าสติเริ่มระลึกเนี่ยนะคะก็เพียงค่อยๆรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมรูปธรรม
โดยไม่มีชื่อค่ะไม่ต้องบอกว่านามธรรมหรือรูปธรรมเลยเพราะว่าไม่ได้มีการรู้ชื่อแต่ขณะที่ลักษณะนั้นเป็นอย่างนั้นเนี่ยแสดงความต่างเวลาที่ลักษณะที่ขุ่นเคืองใจเกิดขึ้นสภาพที่กำลังไม่สบายใจ เวลาที่สติกำลังตามรู้คือรู้ลักษณะนั้นนะคะก็จะรู้ว่าไม่ต้องไปใช้ชื่อว่านามหรือรูปเลยเพราะว่าลักษณะนั้นต่างกันอยู่แล้ว รู้ลักษณะที่ต่างกัน โดยไม่ต้องกังวลถึงชื่อว่าเอ๊ะแล้วนี่รูปหรือนามนั่นคือผิดอีกแล้ว ค่ะ ทำไมจะต้องไปนึกถึงชื่อเลยคะ ตัวเราหรือเปล่าที่คิดค่ะเต็มไปด้วยตัวเราจนกว่าจะหมดไม่เหลือเลย
ขออนุญาตอีกนิดนึงนะคะถ้าอาจารย์คะถ้ามีการระลึกสภาพธรรมะแต่ละอย่างในขณะนั้นก็เหมือนกับจะละความไม่รู้ที่ว่าเราไม่เคยรู้แล้วจะค่อยๆละสักกายทิฏฐิ ยังไงคะท่านอาจารย์
ค่ะไม่เร็วถึงอย่างนั้นนะคะเพียงแต่ว่ารู้ว่าขณะไหนหลงลืมสติขณะไหน สติเกิดนะคะแล้วขณะนั้นที่จะรู้ต่อไปก็คือว่าหนทางนี้ต้องละ ถ้าอยากเมื่อไหร่ มีความคิดเมื่อไหร่นั่นก็คือว่ากั้นทันทีค่ะ
เชิญคุณประทีปค่ะ
ครับขออนุญาตท่านอาจารย์ครับ ผมยังไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องเลยว่าสมมุติว่าอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าในขณะนี้มีแข็ง ในขณะนั้นก็จะต้องมีลักษณะของสภาพธรรมะปรากฏแล้วก็สลับกับ คิดนึกถึงชื่อของธรรมะที่กำลังปรากฏความเข้าใจในขั้นการฟังแค่นี้ ก็จะเป็นพื้นฐานหรือว่าเข้าใจเพียงพอไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะก็สามารถที่จะรู้ว่าขณะที่คิดนะคะต่างขณะกับขณะที่กำลังมีลักษณะปรากฏ และขณะไหนเป็นสติปัฏฐาน ก็สามารถที่จะรู้ได้
ถ้าอย่างนั้นในชีวิตประจำวันนี้ ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏก็สลับกับ ความนึกคิดที่ถึงชื่อ เรื่องสภาพธรรมะเป็นไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยบ้างภาษาบาลีบ้างชีวิตก็อยู่กับปรมัตถ์กับสมมุติบัญญัติที่สลับกันอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นหรือครับท่านอาจารย์
เป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ในขั้นการฟังพอเขา
เดี๋ยวค่ะจริงๆเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นครับ
ก็เป็นอย่างนั้นไปเปลี่ยนไม่ได้
ครับผมแต่ว่าความเข้าใจในขั้นการฟังเนี่ยจะต้องมั่นคงพอที่ให้รู้ว่าพื้นฐานของการศึกษาธรรมะนี้ไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด
ค่ะความเข้าใจก็คือว่ามีความมั่นคงว่าขณะนี้เป็นธรรมะปัญญาอบรมแล้วก็คือรู้ความจริงของธรรมะที่ปรากฏนี้แหละจนกว่าจะรู้จริงๆได้
ถ้าอย่างนั้นแล้วในชีวิตประจำวันถ้าหากว่า ฟังธรรมะแล้ว ความเข้าใจในการที่จะรู้ชื่อของธรรมะส่องลึกเข้าไปถึงลักษณะของธรรมะที่ไม่มีชื่อเนี่ยถ้าความเข้าใจในขั้นการฟังในระดับนี้ยังไม่มั่นคงหรือเข้าใจเพียงพอเนี่ยการที่จะรู้จักตัวจริงของธรรมะได้นี่ก็คงไม่มีโอกาสครับท่านอาจารย์ถ้าอย่างนั้น
ค่ะก็จะเห็นได้นะคะว่าบางคนก็สามารถที่จะจำเจตสิกจำนวนได้นะคะมีเท่าไหร่เกิดกับจิตอะไร แต่ว่าไม่รู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะที่จะต้องอบรมจนกระทั่งสามารถประจักษ์แจ้งความจริงได้
ท่านอาจารย์ได้อธิบายไว้เมื่อสักครู่นี้นึกขึ้นมาได้ว่าการศึกษาธรรมะนี้ก็จะต้องเป็นไปตามลำดับขั้น ขณะนี้ก็ผมรู้สึกตัวว่าผมศึกษาธรรมะนี่ รู้สึกมีมากมายด้วยกันครับอย่างรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย
เดี๋ยวค่ะและความจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคือต้องพิจารณาความจริงได้ยินธรรมะแล้วก็ต้องรู้ว่าจริงหรือเปล่า
ครับเป็นจริงอย่างนั้นครับท่านอาจารย์ครับแต่ก็จะหนีไม่พ้นในขณะนี้เองซึ่งมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเพราะว่าลักษณะของสภาพธรรมะที่เอ่ยชื่อมาเป็นภาษาบาลีเนี่ยมีมากมายด้วยกันเนี่ยก็ผมไม่สามารถอย่างลึกหรือส่องเข้าไปถึงความเข้าใจของสภาพธรรมะต่างๆเหล่านั้นได้เลยครับท่านอาจารย์
ค่ะ ค่ะถูกต้องเพราะต้องเป็นปัญญาที่เจริญแล้ว
ถ้าอย่างนั้นพุทธบริษัทที่อบรมเจริญปัญญาในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะต้องรู้จักตัวเองดีพอสมควรว่า ความเข้าใจในขั้นการฟังเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเมื่อยังไม่มีความมั่นคงพอที่จะเข้าใจลักษณะของธรรมะที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นมีความ เป็นธรรมะที่มีสภาพธรรมะที่ไม่มีชื่อต่างกันอย่างไรรู้แต่เพียงชื่อ ต่างๆเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจลึกซึ้งถึงธรรมะที่กำลังศึกษาต่อไปได้ใช่ไหม
แน่นอนค่ะเพราะว่าชื่อทั้งหมดเป็นความลึกซึ้งของธรรมะทั้งหมด
ถ้าอย่างนั้นผู้ที่ฟังใหม่ๆนี่จะต้องเข้าใจลักษณะ กับชื่อนึกคิดถึงเรื่องชื่อนั้นต่างกันยังไง
ก็ต้องรู้ว่าขั้นฟังไม่ใช่ขั้นที่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะ
แม้ขั้นฟัง ผมอยากจะพูดว่าแม้ขั้นฟังพอจะเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวจริงของธรรมะก็ยังไม่ปรากฏ
ค่ะพอจะเข้าใจอะไรก็คือเข้าใจเรื่องราวตามชื่อ
แม้กระนั้นสภาพธรรมะจริงๆก็ยัง